นี่ค่ะพี่น้องแม่ลินลืมว่าสิทอดมันบัดลืมเอาใบมะกรูดไปหั่นใส่นี่ค่ะใบมะกรูดแม่ลิน งามบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ แม่ลินพามาเก็บใบมะกรูดไปหั่นใส่เอาใบเดียว เอาใบ อืมหอมหนาๆเพิ่นนี่ พุ่นก็ ค่ะงามบ่ใบบักใหญ่พุ่นเด้ ใบเดียวก็พอละค่ะ เออใบเดียวก็พอแล้วเนาะ ไม่ใช่ใช้เบิ่งทางนี้ งามบ่ค่ะ ใบมะกรูดสดๆจากต้นนะคะ ได้สามปีแล้วค่ะใบมะกรูดต้นนี้ เดี๋ยว เวลาหน้าหนาวแม่ลินก็สิยกเข้าบ้านคือเก่าล่ะค่ะ หน้าร้อนแม่ลินก็อุ้มออกมาค่ะเริ่มหนักแล้วค่ะเพิ่นเริ่มต้นใหญ่แล้ว เนาะค่ะเนาะที่นี่ไป หั่นใบมะกรูดใส่ทอดมันกันเนาะค่ะเนาะ ทอดมัน เห็ดเหลือง กับเห็ดซูปิโลพี่น้องผสมกัน นี่ แม่ลินได้เอาผสมในแป้งแล้วค่ะ ในแป้งของแม่ลินก็สิมี ใบมะกรูด แล้วก็ มีไข่สองใบเนาะค่ะมีรสดี มีแป้งสาลี่ ของฝรั่งนี่แหละค่ะแล้วก็แป้งมัน แล้วก็พริกแกง พริกแกงแม่ลินตำเองค่ะอัน คือเก่านั่นล่ะค่ะ อยากกินหยังก็เฮ็ดเองเบิดล่ะค่ะพี่น้องซื้อเพิ่นมันแพง เหมือนเดิม พริกล่ะพี่น้องเด้เพราะว่าแม่ลินบ่มีแป้งอัน นั่นค่ะพี่น้องแป้งโกกิหมด เพิ่นก็สิบ่กรอบเท่าใดดอกแม่ลินคิดว่า แต่ว่าก็กินได้คือเก่า นี่ค่ะ แป้งโกกิบ่มี บ่ได้ซื้อมาไว้ แล้วบ้านเราก็บ่ได้อยู่ใกล้ กับร้านเอเชียเนาะค่ะ ไกลอยู่ แต่แม่ลินได้ไปก็คือเวลาที่ว่าเลิกงานมาแล้วแวะซื้อจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ซั้นก็ สิให้ไปซื้อโดยตรงมันก็ บ่อยากไปแล้วค่ะ มันไกล เปลืองน้ำมันรถ แต่ถ้าจำเป็นอีหลีถ้าว่างก็ได้ไปอยู่ค่ะ แวะไปซื้ออยู่ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะตอนแม่ลินทอดสุกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่ลินขอทอดก่อนเนาะค่ะ ค่ะมาต่อบัดนี้แล้วแล้วพี่น้องเบิ่งทอดมันเห็ดเหลืองกับเห็ดซุปเปโลของแม่ลินเนาะค่ะน่ากินบ่ค่ะเหลืองอร่ามบ่ค่อยกรอบเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่มีแป้งทอดกรอบเนาะคือว่านั่นล่ะแม่ลินใช้แป้งสาลีกับแป้งมันแต่รสชาตินี่บ่ได้ต้องพูดถึงเลยพี่น้องนี่แม่ลินซิมไปแล้วเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะนี่น้ำจิ้มเอาดังแห้งเปรี้ยวหวานเนาะค่ะบ่ต้องเบิ่งหน้าแม่ลินเนาะพี่น้องฟังแต่เสียงเอาอืมสุดยอดพี่น้องรสชาติอืมแซ่บอันนี้คือเอ่อก้อยเห็ดขมเด้อค่ะมาเบิ่งที่ได้คนแม่ลินใส่บักนาวปลาร้าปลาร้าพี่ไม้ค่ะแล้วก็เอ่อชูรสอ่าหอมค่ะหอมหั่นมาจากช่องฟิตเฮาคือเก่าค่ะแล้วก็พริกผงข้าวคั่วคือก้อยนั่นล่ะค่ะเล่นตั้งชื่อให้เพิ่นว่าก้อยเห็ดขมนี่ค่ะพี่น้องแซ่บเลยค่ะลองเฮ็ดเบิ่งลิ้นต้มสองน้ำค่ะต้มน้ำสองเทื่อความขมบ่มีเลยค่ะแต่เพิ่นก็บ่ได้ขมหลายบ่ได้ขมส่ำหมากมะระดอกค่ะแต่ว่าลิ้นบ่ได้มักขมเท่าใดเนาะค่ะแซ่บบ่บ่มีรสขมเลยค่ะนี่พอต้มสองเทื่อแล้วเฮามาก้อยใส่บักนาวมันก็ตัดกันไปเนาะค่ะตัดขมบ่เฟียนบ่หยังเลยค่ะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องนี่คือคนค่ะนี่บ่เว้าหลายหิวข้าวแล้วค่ะเดี๋ยวสิเข้าป่าเก็บหมากแดงค่ะมาเฮ็ดแยมมามาค่ะกินข้าวนำกันบ่ต้องเบิ่งหน้าแม่ลินดอกเบิ่งตั้งแต่แนวกินเนาะค่ะบ่มีผักดอกค่ะแม่ลินบ่อยากมีอยู่ในตู้เย็นพู้นล่ะแต่ว่าแม่ลินบ่อยากมีผักบุ้งมีผักสลัดอิหยังล่ะเป็นไดเนาะค่ะทางพุ่นแดดออกไปมื้อนี้ทางฟินแลนด์ภาคใต้ของฟินแลนด์ได้แดดออกเด้อค่ะมื้อนี้จ้าเลยค่ะพุ่นหกหกดอกโต๊ะแม่ลินก็ได้เบิ่งโลดพี่น้องโต๊ะหกหกพุ่นแดดดีขนาดเลยมื้อนี้ข้างนอกเอ้ยเข้าป่าอีกมื้อนี้ค่ะแต่ว่าแม่ลินก็สิเลาะสิไปเก็บหมากแดงก็จริงแต่ว่าสิไป รอหาเห็ด หม่องเก่าล่ะค่ะหม่องที่แม่ลินไปเอาหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ลินเลาะบ่หมดฝนตกแฮงคักแม่ลินก็เลยฟ้าวมา สิเอามาใส่ฟรีซไว้ค่ะถ้าเทื่อว่าพี่สาวมาจากเดนมาร์กสิมาเอาเนาะค่ะเนาะ เอื้อยกันนี่ล่ะค่ะลูกพี่ลูกน้องกัน เราบ่มีเวลาไปเก็บ เราเฮ็ดร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ ลินก็เก็บมาแพ็คไว้เพื่อเรา ขี่เครื่องบินมาเอา อืม อืมแซ่บ เห็ดขม แซ่บพี่น้อง พูดนะ มาเด้อค่ะมาเด้อข้าวนำกัน ทอดมันนี่ เห็ดนี่ แนะนำเลยเด้อพี่น้องแซ่บ หอม ใส่พริกแกง อืม นุ่ม บ่ต้องกรอบก็แซ่บพี่น้อง รสชาติได้ก็พอแล้ว บ่ได้ตรงปกอัน คือเฮาอยู่เมืองไทยเท่าใดดอกเนาะค่ะ เฮาอยู่เมืองนอก อืมแม่ลินสิเอากรรไกรมาตัด ก่อนเด้อพี่น้อง กรรไกรน้อยแล้วค่ะ ตัดซะก่อน เบิ่งไง ข้างใน กินได้ก็แล้วพี่น้องแซ่บเฮ็ดเมนูไป เฮ็ดสรรหากินเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ใหญ่โพด ถ้าเหลือแม่ลินก็ห่อไป กินทำงานได้มื้ออื่นอีกค่ะ ข้าวกับบ่าย บ่ได้ยากค่ะ กินง่ายๆนี่กรรไกรเอาไว้ใส่อันนี้ละ กระดาษ เอามาค่ะแซ่บๆเอาผู้เดียวลูกกินไปแล้วค่ะ อืม ปลาหมึกกับทอดไข่ อืม แบบ อืม จั่งซี้เลยพี่น้อง ยกโป้ บ่เว้าหลาย แซ่บ ทุบเห็ดขมไป คลุกไปครับ ก้อยเห็ดขมก็แซ่บค่ะ ลองเบิ่ง หอมข้าวคั่ว หอมบักพริก ข้าวคั่วบักพริก เล่นกับคั่วเองค่ะ ซื้อแต่บักพริกแห้งมา ซื้อของมา ที่ได้ตำพริกแกงอีกแล้วค่ะ แล้วไม่ได้สิพาพี่น้องมาตำพริกแกง จากมือนึง ถ้ามีพริกแกงเฮ็ดแนวกินเฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมใส่ผงชูรสเด้อค่ะ <laughs> มีพริกแกงบ่ใส่ผงชูรสก็บ่แซ่บค่ะ แต่ว่าทอดมันแม่ลินบ่ได้ใส่เด้อค่ะแม่ลินใส่แต่รสดี แค่นั้นอีหลีค่ะเกลือก็บ่ได้ใส่ นัวแล้วค่ะ เพราะว่าพริกแกงเพิ่นมีเอ่อกะปิมีเกลือแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นนัวอยู่แล้วค่ะพริกแกง อืม อืม ค่ะพี่น้อง นั่นแหละเนาะค่ะลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แม่ลินขอตัวกินข้าวก่อนเพราะว่าอากาศดีคักแดดออก แม่ลินซักผ้าไว้ตากผ้าตากหยังแล้ว แม่ลินสิฟ้าว ไปเบิ่งเห็ดอีกค่ะหม้องนี่ละหลังบ้านเฮาคือเก่านี่ละบ่ไกล แม่ลินบ่ไปไกลๆแล้วค่ะเห็ดซุปเห็ดซุปปิลูแม่ลินย้านว่าบ่ไปเก็บอีกอยู่ค่ะมันหลายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตู้แข็งสิเต็ม ตู้แช่แข็งเต็มเฮาสิบ่มีหม้องอั่น ใส่ปลาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นเอาปลาขึ้นเรือ แต่วันนี้บ่มีหม้องใส่ปลาไว้ถ้าตากแดดหน้าร้อนปีหน้าเนาะค่ะเนาะ ตากแดดไว้ถ้ากิน จั่งซั้นล่ะค่ะจั่งใดก็ ฝาก นำเนาะค่ะฝากพี่น้อง ในอย่าลืมกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปของแม่ลิน นำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ฝากคือเก่าค่ะฝากขอบคุณ ทุกๆกำลังใจทุกๆคนเลยค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้กับแม่ลินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าที่ อยู่ทางใด เพิ่นก็ส่งมา ให้มีกำลังใจค่ะ มีกำลังใจให้แม่ลินเฮ็ดคลิป ดีใจค่ะดีใจดีใจอีหลีค่ะบ่มีคำเว้า ขอบคุณ ทุกๆคนค่ะ แม่ลินขอตัวกินข้าวก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเราต้องฟ้าวนำเวลาเนาะค่ะเนาะเวลาเพิ่นแล่นเร็วขนาดเราก็ต้องแล่นตามเวลาค่ะ หาอยู่หากินเนาะพี่น้องสู้ๆทุกคนให้กำลังใจทุกคนค่ะแม่ลินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ